นี่ หมู่หมู่ตัวเป่าจั่งซี้ ทุกคนหัดแคนนำ นำครูนี่สิเป่าตามโน้ต เห็นบ่ ก็กดตะครูก็เป่าตามครูอยู่ บาดนี้ บ่บ่วิเคราะห์เสียงว่ามัน ครูบาอาจารย์เป่าหรือว่าเราเป่านี่มัน มันมันเป็นตัวนี้บ่ มันก็มันก็ทำนองนี้ล่ะแต่แต่แต่เล่นแต่เพียงแต่ว่าบัดนี้ของเรามันสิ เห็นบ่เลมันบ่เลซื่อๆมันกด ลาไปพร้อม นะ โดโดตันดันแลนแต่แลนดันแลนตันดันดันแลนตันโดโดเฮาก็บ่ได้ว่ากดตะโดโดบัดหมู่โตมันสิแหม เห็นบ่โดโดมันก็เป็นเป็นโตซื่อๆมันของบ่ม่วนมัน เห็นบ่คุบเอาถึงเอาซอนเอาหยังประสานใส่กัน เห็นบ่ พุ่นกดถึงมีมีซอนโดพุ่น ทุกลายเลย นี่แหละเป็นหยังการหัดโน้ตกับหัดต่อความโตต่อโตจั่งซี้ มันสิแตกต่างกัน อืมทุกลายสุดสะแนน บ่แม่นว่าไล่สเกลได้ถามว่าเป่าได้มันผู้ใดก็เป่าได้แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิม่วน เฮ็ดจั่งใดมันสิ กินกันอยู่นี่การแข่งกันคือกันเดี่ยวแคนหรือมันก็แล้วแต่ผู้มักคือเก่าล่ะว่ากรรมการก็ได้นะครับแต่ว่าเราฟังแล้วมันมันดูดุดันกว่ากันมันดูมีพลังกว่ากันอืม ดูม่วนเพราะว่าแคนนี่มันหลายลูกกันเลยต้องใส่มัน ถ้ามันมีโดตัวเดียวเรตัวเดียวเนี่ย ถ้ามันเลี้ยงไปคือคุยเลยน่ะมีอยู่แค่เจ็ดหูนะ เฮาจังเป่าจั่งซี้ เออแต่ว่าแคนนี่มันมีตั้งแบบข้างละแปด อ่า สิบหกลูกพู้นน่ะอืม ทุกลาย เห็นบ่ เฮาเขียนซ้อนซ้อนซ้อนอยู่ก็จริงแต่ว่ามือมันบ่ได้อยู่ซ้อนอย่างเดียว มันกดเรพร้อม มาเห็นบ่ บางคนก็ อ่าเห็นว่ามันมันเล่นคู่บางบางลายมันก็บ่ได้เป็นคู่ทั้งหมด บาง อันก็บ่บ่แม่นคู่นี่เห็นว่าบางอันก็เฮามันขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาต้องการแบบเสียงหวานเสียงสอยเสียง น้อยเสียงเต็มถ้ามักเสียงเต็มก็คือส่วนมากลายใหญ่สิเป็นคู่อ่า คันสิไปทางลูกหวานๆลูกอ่อนๆลูก อ่อนซ้อนสะอ่อนสะอ่อนอิหยังก็แล้วแต่เขาว่าไปมันสิ หมู่นี่ เขียนโน้ตอยู่แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงมันคนละอย่าง บาดนี้ลองเป่าเป็นคู่บัด มันก็ม่วนไปอีกแบบมันก็คนละอารมณ์กัน นี่คือความแตกต่าง เออลองเอาไปฝึกเบิ่งตัวนี้นะ เห็นว่ามันก็ แล้วแต่บาดนี้ลมเราต้องคันกับนิ้วพร้อมอ่ะโอเคไปฝึกเบิ่ง